มื้อเย็นวันนี้มาทำแกงพะแนงกุ้งอาหารไทยสุดโปรดของพ่อสามีกันค่ะ พ่อบอกว่าได้กุ้งมาจากบ้านบนเกาะนะคะ ซึ่งเป็นกุ้งเปลือกแข็งค่ะ กุ้งของเราวันนี้ก็คือตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ ตอนแรกบอกแม่สามีว่าสบายมากค่ะ แกะเปลือกกุ้งแค่นี้ พอทำไปสักพักมันเริ่มแกะยาก ใช้เวลานานแม่สามีก็เลยมาช่วยแกะนะคะ เป็นกุ้งที่พ่อบอกว่าซื้อมาจากชาวประมงตอนไปบ้านบนเกาะรอบก่อนค่ะ แกะเสร็จแล้วเราแบ่งกุ้งไว้ 4 ตัวนะคะ จะเอาไว้ทอดกรอบตกแต่งหน้าพะแนงค่ะ ส่วนแกงพะแนงปกติเขาก็จะไม่ใส่ผักนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตใส่ผักนะคะ เป็นพริกหวานสามสี และอันนี้เป็นใบมะกรูดแห้งนะคะ เอามาแช่น้ำอุ่นไว้ แล้วก็กรรไกรตัดเป็นเส้นๆไว้รอ พอดีไม่มีแป้งทอดกรอบไว้ทอดกุ้งนะคะ เลยมาผสมแป้งอเนกประสงค์กับแป้งข้าวโพดค่ะ ส่วนสามีก็มาช่วยหุงข้าวด้านหลังนะคะ เราจะผสมน้ำโซดากับน้ำแข็งนะคะ คนแป้งให้เข้ากัน เอากุ้งลงไปชุบในแป้งแล้วก็ลงทอดได้ ระหว่างนั้นแม่สามีก็มาช่วยจัดโต๊ะนะคะ ก็เอาดอกไม้ที่พ่อตัดจากกระถางหน้าบ้านมาใส่แจกันวางไว้บนโต๊ะค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพะแนงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ พอกะทิเดือดก็ใส่พริกแกงพะแนง อันนี้เป็นพริกแกงพะแนงที่เอามาจากไทยเลยนะคะ ตั้งใจเอามาให้พ่อสามีกินเลยค่ะ ชิมรสชาติแล้วนะคะ ก็เติมน้ำปลาลงไป พริกแกงยี่ห้อนี้จะค่อนข้างหวานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะไม่ได้เติมน้ำตาลแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดเป็นใบลงไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเอากลิ่นเฉยๆนะคะ จะเติมผงปรุงรสไปด้วยนิดหน่อยนะคะ พอน้ำแกงของเราอร่อยได้ที่แล้วก็เติมพริกหวานสามสีลงไปค่ะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่กุ้งที่เราแกะไว้นะคะ กุ้งก็จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันค่ะ จะบอกว่าตอนนี้ในครัวก็คือหอมแกงพะแนงมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกซอยค่ะ เพื่อตกแต่งหน้าตาให้ดูสวยงาม พอแกงพะแนงกุ้งของเราเสร็จแล้วก็มาทำไข่เจียวค่ะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ ก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยแค่นั้นค่ะ ตีไข่ให้เข้ากัน พอดีมีพริกหวานสามสีเหลือนะคะ ก็จะเอามาใส่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ลงทอดในกระทะเลยค่ะ ฝรั่งบ้านนี้เขาจะคิดว่าไข่ควรกินเป็นอาหารเช้าค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้เจียวเยอะนะคะ ทำแค่ 3 ฟอง พอกับข้าวทุกอย่างเสร็จแล้วแม่สามีก็เข้ามาในครัวเพื่อช่วยตักข้าวค่ะ จากนั้นเราก็มาตักแกงพะแนงใส่ในจานให้แต่ละคนเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้งทอดคนละตัว และนี่ก็เป็นหน้าตาพะแนงกุ้งของเราวันนี้ค่ะ เสร็จแล้วแม่สามีก็มาช่วยยกไปวางที่โต๊ะนะคะ ต้องบอกว่าพอไปวางที่โต๊ะแล้วก็คือแทบจะถ่ายไม่ทันเลยนะคะ ทุกคนก็คือกินไปก่อนแล้ว เราก็เลยบอกว่ามีไข่เจียวด้วย แต่ละคนก็เลยตักไข่เจียวตามเราค่ะ ทุกครั้งเวลากินอาหารไทย ติดตามก็จะชอบลุ้นว่าพ่อสามีจะลุกไปเติมกี่รอบ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นของโปรดของพ่อสามีนะคะ พ่อสามีก็คือลุกไปเติมหลายรอบมากๆเลยค่ะ คนถ่ายอย่างเราก็คือถ่ายไม่ทันเลยนะคะ ทุกคนก็บอกว่าชอบมากๆเลยค่ะ ยิ่งกินกับไข่เจียวแล้วก็คืออร่อยเข้ากันมากๆ ไม่รู้ว่ามีคนตักเกลี้ยงกระทะตั้งแต่ตอนไหนนะคะ เห็นคนกิน enjoy ขนาดนี้ คนทำอย่างเราก็คือปลื้มใจมากๆเลยค่ะ กินกันไม่กี่นาทีก็เกลี้ยงจานนะคะ พ่อกับแม่สามีก็ฝากขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะคะ เพราะเราบอกว่าไม่จำเป็นต้องไหว้เราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูวิดีโอนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ กฎของบ้านนี้ คนทำไม่ต้องล้าง และผู้ชายบ้านนี้ก็คือทำความสะอาดบ้านเก่งมากๆเลยค่ะ ทั้งพ่อกับสามีก็มาช่วยกันเก็บกวาด แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ